มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพและมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขออนุโมทนาบุญกับ คณะ ท่านเจ้าภาพ ผู้มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่ผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และ พระนิสิต ของมหาจุฬา เช้าเพลทุกวัน ที่มหาจุฬาวังน้อยแห่งนี้ เฉพาะวันนี้คณะ ที่หนึ่งเป็นคณะของพระครูโอภาสนนทกิจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระครูโอภาสนันทกิจ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมศักดิ์บุญปู่รองคณบดีคณะ ครุศาสตร์และผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธบริหาร การศึกษาวันนี้ มาทำบุญคล้าย วันเกิด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์บุญปู่มาทำบุญคล้ายวันเกิด นำผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ของคณะ ครุศาสตร์หลายท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญ วันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะของคุณพ่อมนตรีคุณแม่สมทรัพย์ ทรัพย์สกุล ซึ่งได้มา ถวายสังฆทานเป็นประจำนำวัตถุดิบ เป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรส ปลากระป๋อง สำหรับวันนี้เป็นครั้งที่เก้าสิบ ข้าวสารเบญจรงค์ขนาดสิบห้ากิโลกรัมจำนวนยี่สิบกระสอบ ปลากระป๋องจำนวนสองร้อย กระป๋อง น้ำดื่มขนาด หกร้อย มิลลิลิตรสองร้อยสี่สิบขวดนอกจากนั้นก็ถวายผ้าอาบน้ำฝน แด่พระนิสิตนานาชาติ ทุกๆรูปด้วย คุณพ่อ มนตรีคุณแม่สมทรัพย์เนี่ยมาเป็นประจำถวาย วัตถุดิบเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเป็นครั้งที่เก้าสิบแล้วมาถวายสังฆทาน เฉพาะวันนี้ประชาคมของคณะ ครุศาสตร์นำโดยท่านรองคณบดีคณะ ครุศาสตร์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์บุญปูและพระครูโอภาส นนทกิจ รวมทั้งคณาจารย์ผู้บริหารหลักสูตรพุทธศาสตร์ พุทธบริหารการศึกษาของคณะครุศาสตร์มาร่วมบำเพ็ญบุญ ในยะหนึ่งก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงาน ให้ มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข สืบต่อไป นัยยะสำคัญอีกนัยยะหนึ่งก็คือเรื่องของการ ถวายความอุปถัมภ์ แด่พระนิสิต ที่ พักอยู่ในหอพักภายในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งส่วนมากก็เป็นนิสิตชาวต่างประเทศ มาร่วมด้วยช่วยกันถวายความอุปถัมภ์ท่านเหล่านี้ให้ศึกษา พระพุทธศาสนาบ้างศาสตร์สมัยใหม่บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปเพื่อการพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถ เป็นบุคลากรของพระพุทธศาสนาที่มีความรู้ความเข้าใจหลักพระพุทธศาสนา บูรณาการกับ ศาสตร์สมัยใหม่ มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ สืบ พระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยและสังคมโลก สืบต่อไปอนุโมทนาบุญกับท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่าน กราบขอบพระคุณขอบคุณเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่รับทราบข้อมูลข่าวสารการบำเพ็ญบุญ บริจาคปัจจัยทางธนาณัติบ้างทางบัญชีธนาคารบ้าง ทาง คิว อาร์ Code ของบัญชีธนาคารต่างๆบ้าง ทุกๆเดือนมากบ้างน้อยบ้าง ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้มหาจุฬาได้ มีความสะดวกในการดำเนินการทำพันธกิจโดยเฉพาะการจัดภัตตาหาร ข้าวหวานถวายแด่พระนิสิตเช้าเพล ทุกๆวันเพื่อให้ท่านมีความสะดวกเนื่องจากว่า มีพระนิสิตชาวต่างประเทศ แล้วก็พระนิสิตชาวไทยบางส่วนที่ท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเทศเวทีได้ ดูแลอยู่เนี่ยจะไปบิณฑบาต ที่ไหนโดยบริเวณโดยรอบไม่มีชุมชนที่ หนาแน่นปึกแผ่นบริเวณโดยรอบ เพราะฉะนั้นเรื่องการจัดภัตตาหาร ให้ความสะดวกแก่ท่านเนี่ยเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ช่วงนี้เป็นช่วงของการ เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า ญาติโยมเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่มาถวายความอุปถัมภ์นี่ไม่ใช่เฉพาะ ด้านภัตตาหารเท่านั้นยังมีวัสดุอุปกรณ์ ที่ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บางท่านก็ถวายหน้ากาก อนามัยบางท่านก็ถวาย เจลล้างมือ บางท่านก็ถวายวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเช่นวันนี้ทางคณะครุศาสตร์นำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์บุญปู่รองคณบดีกับพระครูโอภาสนันทกิจรวมทั้งผู้บริหารหลักสูตร พุทธบริหารการศึกษานำเครื่องวัดไข้ ซึ่งเป็นแท่นตั้งนะไม่ต้องใช้คนเอามาประจำที่อาคารหอฉันแห่งนี้ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งเข้าใจว่าพวกเรา ส่วนมากพร้อมแล้วก็จะได้ให้พรกับ ผู้อุปถัมภ์เป็นภาษาบาลีเพื่อความเป็น สิริมงคลความสุขความเจริญสืบต่อไป อันนี้รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา